โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็ ตอนนี้ นะครับ8โมง16นาที คือผมนะครับไม่ได้แบบว่า นอน นอน นอนตื่นเร็วนะ ตอนนี้ผม ยังไม่ได้นอนเลยนะ ดูจากการพูดนะครับวันนี้นะครับผมนะครับจะมาสอน ตัดต่อรูปนะครับแบบว่าอาร์ตแบบ สวยสวยเลยนะครับสำหรับแบบเอาไว้แบบอะไรเพลงอะแบบตอนเราทำเพลงใช่ไหมแบบว่ามันจะว่าแบบ มันต้องมีภาพประกอบคนดูแบบ อืม แบบ แบบแบบพวกแบบ รีวเอ็กอะมันจะมีภาพประกอบนะครับ แต่นะครับผมอะครับจะทำจะทำรูปครับแบบ ตัดต่อรูปนะครับให้มันแบบ เท่ๆนะ ถ้าเกิดผมพูดแบบ แบบเนี้ยแบบ ก็ตามนะครับไม่ได้นอนนะฮะ หลายชั่วโมงมากเลย นะครับ นี่นะครับเห็นไหมภาพนะครับ นี่ประมาณนี้ตัดแต่งภาพแล้วให้มันสวยๆนะไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่แต่แบบพวกเนี้ยใครที่ติดตามช่องเพลงผมนะครับ ก็จะรู้นะครับว่า ไอ้พวกภาพประกอบเนี่ย ผมอะเอามาจากแอปนี้นะครับเนี่ยแอปแบบน่ะเนี่ย เนี่ยนะครับแบบน่ะ คือ คือสำหรับผมตัวเนี้ยมันน่ะมันอ่านน่าเบื่อเว้ยเนี่ยดู ตอนนี้ผมทำได้สองภาพเองนะภาพนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ทำเล่นๆนะนี่ลีนกับไอ้พวกเพชรแล้วก็ ถุงเงิน แล้วก็เน้นนะครับ พื้นหลัง นิวเคลียร์ ระเบิดนะครับแล้วก็ ถุงเงินแล้วก็ เงินแบบโปรยลงมานะฮะ มันเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมานะครับ แล้วอย่าง วิธีแอปที่ผมจะใช้นะครับ คือแอป Photo Layer นะครับแล้วก็ Photoshop แล้วก็แบ็ก เนี่ยไอแอป background นี้นะครับ สำหรับผมก็มันจะกูพูดไม่ถูกอะมาทำแล้วง่วงนะครับโอเค ผมอะจะทำแบบว่านะแบบ ทะเลทรายหน่อยนะ อย่างแรกเลยทะเลทรายมันต้องร้อนนะครับ เอาแป๊บนึง ผมต้องเอาพื้นหลังก่อน background เป็นท้องฟ้า พื้น เอามาจากนี่เลยนะครับ ทำแบบสมจริงหน่อยนะ เท่ๆอ่ะ อย่าเฮ้ย แบบไหนดีวะ เอาแบบไหนดีวะ ก็หาเอานะครับแบบนั้นเฮ้ย เอานี้แล้วกัน ภาพแม่งไม่ชัด ไม่จริง เอาเนี้ย เออ น่าจะชัดนะเนี่ย อันนี้ครับ เอาโหลดเสร็จ อันนี้เป็นไฟล์ JPG โอเค ได้ แล้วต่อไปนะครับ เป็นทะเลทรายนะฮะ ทะเลทราย เอาแบบนี้ละ นี่นะครับ ภาพชัดอยู่นะ โอ้ ชัด ชัดอยู่ เอานี้ว่าเท่อะ โอเค ที่จริงคนดูไอ้รูปพวกเนี้ย เห็นไหม มันมีครบเลยนะ ทะเลทรายแล้วก็ท้องฟ้า และทีนี้นะครับ เราก็จะสามารถใส่อะไรเพิ่มเติมมาก็ได้นะ แต่มันจะง่ายเกินไป ก็ดวงอาทิตย์นะฮะ ดวงอาทิตย์นะฮะ โอ้ เหี้ยโคตรน่ากลัว อันนี้ละ มันดูแบบสว่างจ้าดิ แล้วก็ใส่เลยนะฮะ แป๊บนึง ดวงอาทิตย์ต้องมี ดวงอาทิตย์ background background เขียนไงวะลืม โอเค BACK background background PNG มีเปล่าวะ โอ้โหเหี้ย มีเด็กพวกเด็กน้อยนี่ไงเจอละ ภาพชัดไหมโอเคชัด ชัดอยู่เนาะ โอเคกูได้แล้วนะฮะ กูได้แล้วกูได้แล้ว ต่อไปต้นไม้ ต้นไม้ PNG BCK Background ต้นไม้ Background PNG โอเค ต้นไม้ในทะเลทรายนะ ที่ผมจะทำ จะทำได้ป่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกที โหลด ไม่ใช่ background อันนี้ว่าไม่เป็นไรหรอกแล้ว ค่อยมาตัดได้โอเคพอเราได้อย่างนี้นะฮะ พอเราได้อย่างนี้ก็ ทำไงว่าลืม เข้าไลน์เอก่อน นี่ต้นไม้ ดวงอาทิตย์ ดวง ท้องฟ้าโฟโต้นี่ครับแอปอันนี้ฮะ สำคัญมากโฟโต้เลเยอร์ โอเค อันนี้ ได้ท้องฟ้าแล้ว เราได้ท้องฟ้าแล้ว แล้วก็ add photo แล้วก็นี่ แล้วก็เอาตรงนี้มานะฮะ มา ที่ โคตรง่ายอะ เออ นี่ไง เป็นไง คนดูเป็นไง โคตรเท่ เออ แป๊บนะ มันจะแบบพื้นๆนะ หน่อยนะ แบบนี้แหละ แอดโฟโต้มาอีก ตอนนี้คือดวงอาทิตย์นี่ เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ย นี่แหละ เป็นดวงอาทิตย์ปลอม นั่นไง โอ้โห Oh my gosh, oh my gosh Oh my god, Oh my gosh นะครับ พอมันเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วมันก็มาตกอยู่ที่เรานะครับ นะ ทำไมว่าลืม ลืม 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 โอเค สิ่งที่ผมรู้ตอนนี้นะ ตอนนึงผมเอาภาพนี้ออกก่อน โอเค ออกเสร็จแล้ว แล้วเราเข้ามาที่แอปนี้นะครับ แบ็กกราวด์นะ เนี่ย แล้วก็เลือกภาพนี้นะครับ โอเค ก็ตามนี้ โฆษณา ก็รอไป โอเค พวกเราข้ามโฆษณามาแล้วเนี่ย อุ้ย นี่ไง โอ้ มันมีนี่แบบอัตโนมัติ โอเค ได้ <laughs> โอ้ ง่ายเกิน เนี่ย ได้แล้วอะ เออ ไม่ได้ โอ้โห เชี่ย โห เชี่ย โคตรไม่ดี อันนี้แหละ ได้แล้วนะฮะ ได้แล้ว ไง โคตรง่ายอะ โอเค กดเซฟไป โอเค เรียบร้อย เซฟแล้ว เซฟเสร็จแล้วก็ นี่ เข้ามาตรงนี้ Add Photo นี่ แล้ว โอ้โห What the fuck in going on? เอาประมาณด้าน นี่ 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 เท่ว่ะ เออ เออ โอ้ แม่งดูพระอาทิตย์ดิ โคตร โคตรไกล โอเค ได้เสร็จแล้ว ต้นไม้ ต้นไม้กลางทะเลทราย เออ ได้ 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 ได้เลยครับ ได้เลย เออ โอเค เพิ่มมาหนึ่งแบ็คกราวด์ โอเค นี่ นี่ แล้วก็ตรงเนี้ย รอ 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 คลิปนี้ก็อาจจะแบบเบลอเลยอะ โอเค อัตโนมัติ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย พางทีโคตรง่าย เอางงดี motherfucker แล้วก็เนี่ย ชิวจัดอะ เออนะ ผมจะไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ เออ แล้วก็ ตรงนี้ดิ มันโล่งไปว่ะ โล่งมากเลย โล่งมาก โล่งมาก โอเค ผมรู้อะไรอีกละ มันโล่งใช่ไหม ก็เอาอะไรมาเพิ่มใช่ไหม นี่ รู้เลย น้ำในทะเลทราย เขาเรียกอะไรวะ โอ้ งงมากเลย แอ่งน้ำ ยังไง ฮะ แป๊บๆๆ นะ พี่จริงเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ย มันคือเรื่องจริง มัน <laughs> เฮ้ย โอ้ เอ้ย เราจะไม่ไปที่อื่นนะ บ่อน้ำนะ บ่อน้ำ PNG มันมีจริงนะคนดู เพิ่งเห็น บ่อน้ำ PNG โอ้ มีแต่พวก มีแต่ปลอมๆ อะ แบบสมจริง ไม่ได้วะ ไม่มีอันที่สมจริงเลยอะ เพียง บ่อน้ำ PNG เขาแบบไม่การ์ตูนอะ REL เรียว PNG เฮ้ย ไม่มีเลยวะ ไม่มีอะ ไม่มีก็ภาพแรก ภาพนี้ โอเค ได้ปะวะ เฮ้ย นี่ไง ภาพแม่งไม่ชัด โอเค สุดยอดมากเลย บางทีอะ ภาพมันก็ชัดๆ ก็ได้ โอ้ เหี้ย ชัด โอเค อันนี้ชัดไหม รอภาพโหลด โอเค ไม่ชัด เอาแบบนี้เลยละกัน อันนี้ชัด โอเค โอ้ 18 นาที โคตรนาน นั่นแหละ และนี้เราก็รอมาลุ้นกันนะครับว่ามันเป็นแบ็คกราวด์จริงๆ ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค เยี่ยมยอด มาฟักเกอร์ ก็อีกเช่นเคยนะครับ เนี่ย ไม่มีอะไรมากมายหรอก เนาะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย ชิลด้วยซ้ำ Summoner War ดูแบบคุณนะครับ กูเล่นเกมมึงอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องโฆษณามาก หายไปในพริบตา ง่ายโพด บันทึกรูปภาพ โอเค Add Photo เราก็ได้มาแล้ว โคตรลิดอะ โคตร โคตรชิล เออ ว่าไป พระอาทิตย์สองด้านเลย อู้ ไม่ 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 อันนั้นเกิน ได้ป่าวะ ได้เท่เลยเนี่ย โอเค พอเราได้รูป เราก็เซฟนะฮะ เซฟ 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 ได้แล้วเนี่ย โอเค ได้แล้ว 20 นาทีใช่ไหมน่ะ โอเค Yeah man, yeah, check it out man. โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ ก็แอปนี้นะครับ PS นะครับ PS Shot กูมาแรง เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ Photoshop นะฮะ โอเค Adobe Photoshop พูดถูกมั้งนะ นี่ กูมา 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 เอาเรื่องกำลังจะมา หนึ่ง ยังไง ไม่ลิดเลยอะ ปรับภาพความชัด โอ้ คมชัดเกิน ถ้าเกิดเราไม่อยากให้คมชัดก็ประมาณนี้ก็ได้นะ เท่ดี มีความแบบ โอ้ อันนี้โคตร realistic เนี่ย มีความแบบการ์ตูนหน่อยนะ โอ้ เอาแบบนี้กัน มีความแบบการ์ตูนหน่อย มันจะมีความแบบว่าตัดแปะหน่อยนะ มันก็ตัดแปะอะ วัยรุ่นตัดแปะ เออ จะว่าไปแป๊บหนึ่งนะ คือไอ้ต้นไม้ตรงนั้น ทำไงดีวะ เออ ไม่เป็นไรนะครับ เอาแบบนี้เลยละกัน นี่นะฮะ เราก็ได้แล้ว เราก็มาปรับความชัดนะครับ แบบสูงสุดนะ แล้วก็ได้แล้วนะครับ รูปภาพตัดแปะแบบมีความเท่ในสไตล์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่ามันแบบเท่ขนาดไหน อันนี้คือภาพนะฮะ นี่ภาพแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเขียนข้อความเข้าไปนะ อย่างเช่น อันนี้เพลง อันนี้ชื่อช่องผมนะ CR Double ช่องเพลง เพลง CR Double ชื่อเพลงว่า Kingdom แล้วกัน Kingdom P O R Port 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 Hub Port Hub ฮะ นี่ แล้วก็ไว้ข้างบน ข้างบนนี่ ไม่ได้ดิ เอาไว้ตรงไหนวะ เอาตรงนี้ไป นี่ เอาตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็นี่มีความโกโก้หน่อย นี่ เออ เท่ นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม เออ เนี่ย เออ โคตรเท่เนี่ย เออ มันเป็นรูปตาแบบที่แบบมีแบบความเท่สัสๆ อะ เออ ก็ตามนี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมไลค์ แชร์ ซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย ครับผม